ทำขนมนะคะทำกินเองนะคะ อย่าอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอัน ที่เขาซื้อเขากินน่ะมันมันโพดจะว่าบ่น่ะ
นะ
มันโพดเนาะ
เอาใช่อันนี้ก็
ติ
แค่กรอบแล้วเจ้าก็เบิ่ง ข้าวเดี๋ยวทานของพวก
อืม
แบบไหนอีก ตองแตกเห็นไหม บ่แม่นเวลาหนึ่งมันสิเป็ดออกเลยมันสิบูดออกแบบไปบ่เป็นได้เจ้า
แบบอุ่นปูนนะ
เออมันอยู่ว่าเป็นจะกิน ความหมายมันจะเป็นแบบนั้นจ้า
อืม
บ่เป็นหยังข่อยสิพางูเมื่อยไปต่อยเอาตอง
ทั้งฟังนู่นน่ะเนาะ พอเลยเสียดายตองบ่แม่นหยัง
แต่
นี่อยู่บ้านนอกเฮานี่นะคือบ่อึดบ่อยาก
แต่กะเศร้างาม โอ้ยหลาย เออเฮ็ดงามเฮ็ดกลางๆหมู่ให้มันจอมันงามๆไอ้อย่างเทิงมือเทิงตีนโอ้
อืม <laughs>
บ่สักครู่เฮามันเอือด
อืม นี่ค่ะ
เฮาบ่เสียทีละเฮาคือว่า
มาทำกับน้องสะใภ้ ขนมเขาสอนค่ะ น้องสะใภ้เขาสอน เขาทำเก่ง
คือว่าตองมันอ่อนดีแล้วเด้เนี่ย
อืม
เนาะอ่อนกว่าเฮาหนึ่งเนาะ
แม่นตอนเฮาหนึ่งอะมันยังแข็งอยู่
ขาเจ้าได้ออกมาบ่
<laughs>
ขาซึ่งไม่เคย
ค่ะซึ่งข่อยบ่ได้เอามา อุ้ยเบื่อหน่ายฝนเด้
ขาซึ่ง
อืม
กินกินกิน
เป็นแม่บ้านสี่เรือน ทำได้ทุกอย่างขนม รักกูหลงกู <laughs> ฉันเห็นให้ผัวกินไง <laughs> รักกูหลงกู รักกูหลงกูให้เงินกูเยอะๆให้ ครั้งเดือนละแสนสองแสน รักกูหลงกู
เฮาสิได้ไปลุยเอาตองเจ้าไปเบิ่ง
เฮาต้องเอาขั้นโฮมด้วยน่ะยันเป็นไข่ไหม
เอามองรอบนอกนี่ล่ะ
อืม
ว่าเป็นยางเนาะตั้งห้องเอา แต่พวกมันใบนี้หน่อยนะ
มื้อนี้ผัวเจ้านั่งรถอีหยังมา
ไป
ผัวเจ้านี่แหละน้องไส้เล่าน่ะ
ขี่มอไซค์เด็ก
เออ
เอามอไซค์มาให้เราขี่เด้พี่เพีย
เอางวดที่แล้ววังหันก็มอเตอร์ไซค์เจ้าออกไปหันใด
รถแย่งน่ะ
บ่อันงวดก่อนๆน่ะงวดก่อน
เออ 08
พอเห็นแล้วครับอ้าวเจ้าก็คือบ่ซื้อแหน่เลขรถเจ้าก็เลยว่า
บ่ค่อยซื้อ อีหลีเขาบ่สนใจ
55ได้บัดนี้เนาะ ยังเหลือ55แม่นบ่
เออมันบ่ค่อยสิได้แหม
อู้คือว่าหั่นแหละ
อีหลีนี่เขาเว้าตรงๆ
เรื่องจริงคันถือก็บ่เกิน100นึง คันถือหลายแสนหั่นสิอุ่นใจอยู่เนาะ เพิ่นพากันหิวข้าว
ทำรายการใหม่เดี๋ยว ไอ้ทอดแค่หมู เล็กน้อยอยาก น่ากินแคบหมู
อีป้อมมันคืออันเลิกงานไวแท้
ฝนตกแน่
เฮ็ดอันนั้นมันบิน
เมียดไปถือหินเสีย
มีดมันบิน มันอันข้อยก็ฟันลองอันนั้นอยู่เนาะอันหม้องปลายมันน่ะแหมแต่มันก็บ่ได้หนักนะดอกแต่ว่ามัน ก็เฮ็ดของเขาบินหั้นนะ
เขาได้สิทอดไปเลยอัดใส่ถุงแยกส่วนผู้นั้นผู้นี้หลายคน